สวัสดีครับ ก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าผู้ที่ใช้บริการห้างสรรพสินค้าร้านค้า ในช่วงนี้ต้องมีการเช็คอินเช็คเอาท์ทุกครั้งที่เข้าและออก นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการหรือขั้นตอนในการเช็คอินเช็คเอาท์จะต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งผู้ใช้บริการห้างสรรพสินค้าร้านค้าทุกคนจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการสแกน QR Code แต่ละร้าน จะมี QR Code ติดตั้งไว้ที่หน้าร้านนะครับ เวลาเราเข้าหรือออก สแกนเพื่ออะไรเป็นการสแกนเพื่อทำการเช็คอิน เพื่อให้รู้ว่าเราเข้ามาใช้บริการ แล้วก็ระบบจะเป็นการตรวจสอบด้วยว่าผู้ใช้บริการเนี่ย เกินจำนวนที่กำหนดไว้ไหมนะครับ หลังจากที่ใช้บริการเสร็จแล้วเวลาออกก็ต้องทำการเช็คเอาท์ด้วย นะครับ ถ้าไม่มีการเช็คเอาท์เนี่ยจำนวนยอดคนที่ใช้บริการก็ยังค้างอยู่ในระบบก็จะทำให้ ยอดผู้ใช้บริการ ที่เป็นจริงเนี่ยนะครับไม่ตรงนะครับ มันมียอดผู้ใช้บริการค้างอยู่เมื่อมีคน ออกไปแล้วไม่ยอมเช็คเอาท์เนี่ย จำนวนคนใช้บริการก็ยังสูงอยู่นะครับ สำหรับกรณีที่ไม่มีโทรศัพท์ หรือโทรศัพท์ไม่มีเครื่องสแกน QR code เนี่ยทางห้างหรือร้านค้าเนี่ยก็จะต้องจัดเตรียมสมุด เพื่อให้ผู้ใช้บริการทำการบันทึก ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์และเวลาในการเข้าออกของห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้านั้นๆ ทีนี้เรามาดูขั้นตอน ครับขั้นตอนในการเช็คอินก็เริ่มจากการใช้โทรศัพท์สแกน QR code ที่ทางห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าติดตั้งเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาก็ทำการกดเลือกนะครับเลือกเช็คอินถ้าเป็นการเดินเข้าไปขาเข้านะครับเพื่อเข้าร้านก็กดเลือกเช็คอิน ถ้าเป็นการเช็คอินครั้งแรกเนี่ยนะครับจะต้องมีการกดยอมรับข้อตกลง นะครับและทำการระบุหมายเลขโทรศัพท์ สำหรับผู้ที่ทำการเช็คอินด้วยระบบ แพลตฟอร์มไทยชนะในครั้งแรก นะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการระบุข้อมูลรายละเอียดแล้วเนี่ยที่หน้าจอโทรศัพท์ก็จะแสดงผลออกมาว่าทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากท่านได้ทำการใช้บริการนะครับในห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อท่านต้องการที่จะ ออกมาหรือกลับออกมาก็ต้องทำการเช็คเอาท์ นะครับก็เหมือนตอนเข้าไปครับคือทำการสแกน QR code นะครับและเลือก เช็คเอาท์ นะครับ สำหรับการเช็คเอาท์ครั้งแรกก็เหมือนกันครับจะต้องกด ยอมรับข้อตกลงนะครับและระบุเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จะมีขั้นตอนในการที่จะต้องทำการกรอกแบบประเมินหลังการใช้บริการ ซึ่งแบบประเมินนี้ไม่ได้ทำการบังคับนะครับว่าจะต้องกรอก ถ้าท่านมีธุระเร่งด่วนท่านก็อาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปโดยการ ไม่กรอกนะครับก็ไม่กรอก นะครับแต่ถ้าท่านว่างท่านก็กรอกก็ดีนะครับเป็นการช่วย นะครับช่วยในการประเมินร้านค้านะครับเมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ติ๊กตรงคำว่าส่งแบบประเมิน หลังจากนั้นหน้าจอก็จะแสดงผลออกมาว่าได้ทำการเช็คเอาท์และทำแบบประเมินเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ สามารถ ดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน QR Code Reader นะครับหรือแอปพลิเคชันเครื่องอ่านบาร์โค้ด นะครับหรือ QR Code เนี่ยนะครับมาติดตั้งไว้ในเครื่องเพื่อความสะดวก ในการเข้าไปทำการเช็คอินนะครับ ห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้านะครับจะได้สะดวกมากกว่าการที่ท่านจะต้องไปทำการเปิดแล้วก็ลิงก์ผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับการใช้แอปพลิเคชันอ่าน QR Code จะสะดวกกว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ